ดี๋ยวกูกำลังไป ความช่วยเหลือกำลังไปหา
บ้า
เราแป๊บนึง
เออ
เอ้ยเอ้ย
ไม่นะบ้าน
มาแล้ว มาแล้วอย่าทำที่อย่าทำตามหลอมกู
ไปที่อื่นดีรอดมา
เต็งเต็ง
เอ้ยมันโดดมันโดด ฮึบ
กระโดดหลบนะกระโดดหลบ
อืมอืม
โอ้ยกูตายเลย
อืมอืม
<laughs> กูตายเลย
อืมเรียบร้อย
อือ เดี๋ยวยิงไม่นั่นแหละของดอกบอดเอาไว้นี่
โอ้ยมาร์กตัวแตก เดี๋ยวรอชูไปมาแล้วกันนะ
เออ เห็ดที่พี่เก็บมากระจายเต็มหมดเลย
ขอว่าที่นี่แล้วกันนะ
ไหนอาวุธอะ
ก็อยู่ในกล่องนะเปิดดูดิ
เหี้ยเอ้ย
อ้าวขนมปังหลุด
ที่สิ่งโลกละ สิ่งโลกหาของ
กูยังไม่ขุดแร่เลย
ไม่ถ้ำอยู่ตรงนู้นนะน้องไปไหมแต่มันไกลมากเลย
ใครมันตีอะไรวะไอ้ซัน
กูจะตาย
ใครตีหลังมือ
เว้ย
ยังเอาเงินอยู่
ไอ้ธนูนี้ ธนูกระดูกโง่ๆนี่มันโหดกว่าไอ้นี่อีก
โหดกว่าธนูดักโอ๊กเหรอ
เออ
โอ้ยมีเงิน 500 บาท
ธนูกระดูก
ไอ้ไม่คิดจะช่วยมาร์กเลยให้มาร์กนอนนิ่งอยู่แก
แบบนึงดีของเจ๊ของ
ตอนนี้พี่กำลังเป็นผีสิ่งโลกอยู่
ไป
เฮ้ยอยู่ก็เกิดขึ้นมา
แล้วกูชุบมึงแล้วเดี๋ยวกูไปขุดแร่ก่อนละกันนะ ไปละกูไปที่ห่างไกล
ขอดาบขอเกาะดีๆหน่อยได้ไหม
แป๊บนึงครับอยากได้ก็เอาที่ขุดในกล่องแล้วมาช่วยกูขุดเดี๋ยวดิ
ไม่มีแล้วน้องในกล่อง
พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องไปขุดที่ไหน
เออเดี๋ยวกูฆ่าไพ่แป๊บ โอ้ยจาปฏิชีวนะ จรวดอีกแล้ว
เอาดาบพี่หายมีคน ขโมยดาบพี่ไปละ
ไม่อยู่กู
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องแบบ
โอ้ยโกเลมเกิด โอ้ยกูตีเป็นร้อยแล้ว ยืนบวกเลย เหลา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  ตีตี
โอ้ขวานทองเอาไว้ทำอะไรอ่ะขุดไม้อ่ะ
เก่งมากเลยมึงอ่ะ โอ้ได้นี้กัน
อ่ะสีลุ้ง
เวลาแหละทำอะไรเดียวอยู่
ที่ทำขนมปังแล้วกันนะ
ขนมปังกิน เก็บข้าวก่อนเก็บข้าว
ทำซุปได้ไหมทำซุปได้จะต้องไปตัดไม้มาเพิ่ม พี่ไปตัดไม้แล้วกัน
ขุด
ไม้แถวบ้าน
ขุด กล่องทองไปไหนหมดวะ ขอขุดเปิดกล่องหน่อ้ยดิ
โอ ย สายฟ้าใส่ต้นไม้
โอ้ยเห็ดเติมเลือดเดี๋ยวจะเป็นสำหรับกูเลยเดี๋ยว
ถ้าไม้แถวบ้านมันใกล้แตกหมดเลยวะ
นะ
โอ้ยได้หมวกไวกิ้ง ของดี
เซิร์ฟลงไป
เปิดเซิร์ฟไงน้อง
ไม้ก็มีกี่อันแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูไปต่อเรือกันเลยกัน
ทำเรือเลย
ใส่ไปเลย ของที่มันทำง่าย
พวกฟาร์มอะไรตีบอลก็งงแบบนี้แบบวันก็ดี เดี๋ยววันก็ฆ่าเราสักวันนึงแหละ
เงินที่หายหมดเลย
โอ้ยตี200ไม่เป็นไรมากเงินกับมึงอยู่กู
ขอ500ดิ
ก็เหี้ยแล้ว
ๆ <laughs> กำไรเลย
เอาทำทุน
โอ้ยได้แต่ดัมเบลอะดัมเบลไปทำอะไรเนี่ย ไอ้แร่สีชมพูมันอยู่ไหนหมดวะหาไม่เจอเลยวะ
เอาไม่หา
มันมีถ้ำอยู่แต่มันไกลมากเลย
ไปทำกันทำไม
ได้แร่ ต้องการแร่ ไล่เปิดกล่องโง่ๆไปก่อนแล้วกันกูมีลัคกี้อย่างเดียวเองเนี่ย
โอ้สนิเกอร์ ทั้งวันเลย
ได้นมนมมันบวกอะไรวะ
เอ้ากล่องคราฟอยู่ไหนวะโต๊ะคราฟตัวไหน
ดู เมาชีดูอะ
แล้วมันจะเลื่อนมาชี้บัฟได้ไง
กดแท็บไงกดแท็บก่อนแล้วค่อยเมา
โอ้แย่ละ
อะไร
เสกบอส โอ้ยติดขาติดขาบอส3ตัว
เฮียนี่ โอ้แตก
โอ้ย บอสก้อนหิน3ตัว
น้องอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยหมาป่า
โอ้
ตายมาก ตายมากเลยโอ๊ยแต่กูกำลังไปช่วย
บอสก้อนหิน3ตัว ช่วยด้วย
หมาป่าทั้งนั้นเลย
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่กำลังวิ่งไปพี่วัววะขอโทษนะ
โอ้ยต้องไปหาที่หลบต้องเอาทีตัวโอ้โหเอ้ยมันตัดไม้ให้ได้ด้วยโอ้ยรอมันตัดไม้เลยดีกว่า
เอ้ยมันอยู่ทางไหนวะไปถูกไหม
ปึ๊บหลบหลบหลบ
ไปคอนโทรอีกแล้ว
โอ้ยโดนก็โดนอยู่ดี
โอ้ยโอ๊ตเลื่อนนะ บอสหินตัวใหญ่สุดอะนะไอโอ๊ตสามตัวเลยอะ
เออ 3ตัว
โอมเนี่ย ไอ้เหี้ย
ดวงดีจริงเลยกูเนี่ย
โอ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นไกลๆเลยเห็นไกลๆเลยว่ามันสูงมาก
เดี๋ยวดูเลือดก่อน เดี๋ยวเลือดก่อนเดี๋ยวเลือดก่อนเอา
จบแล้ว
เดี๋ยวเลือดโอเคเลือดเต็มละมันนี่ดิ ระดับวิทริวของกูไม่มีทางรอดแน่โอ้โหจะโดดเยอะดิไอ้เหี้ย อือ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  อืออือ นี่ ตายสักตัวนึงก่อนดิ เว้ย
พี่วิ่งมาแล้วพี่วิ่งมาแล้ว
เออกูจะตายแล้วเดี๋ยวต้องไปหาเติมเลือด
โอ้ยหินอะไรก้อนหินอะไร ก้อนหินอะไรฟิวมานะ
โอ้ยมันโดดไม่ยั้งเลยมันโดดไม่พักเลยอ่ะ
วันเจ็ดห้า ลงบ้านแตกมา
กูอยู่ไกลอยู่ไกล เอ้ยเอ้ยมีมอนไหมกูเติมเลือดขอเติมเลือดหน่อยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้จะตายแล้ว
มันมีต้องฆ่าวัวได้ด้วยผมจำได้ซ่อมเรือ หา
เอ้ยกากอยเกิดแล้วกากอยเกิดทำไมกระตุกขนาดนี้เนี่ย
ก็บอสกี่ตัวอะไรวะ
โอ้ยค้าง
ถาม ถามว่าทำไมกระตุกอะ
โอ้ยแล้วกระตุกสักทีดิ กูตีบอสยังไงบอสเลือดเราไปครึ่งนึงแล้วนะ
ก็พวกกูเห็นโอ้แถวเนี้ยแล้วมันก็หายไปแล้วอะ
โอ้ยไอ้กากอยไอ้สตีนมึงลงมานี่ดิ
โอ้มันอยู่ไหนวะ
โอ้ย
ไอ้กูเจอ
ที่ตรงกู
มึงจะเอา
แล้ว
มีมอน
กูให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ย
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย
เอาไปตายสักตัวก่อนดิ ตายแล้วตัวนึงตายแล้วตัวนึง
เออมันก็จะตายแล้วเหมือนกันนะ
เหลือตัวเดียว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 
ช่วยแล้ว โอ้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 
หมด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 
ก้อนหินอะไร
ว่าตายหมดหมดใจหมด
เออ
กู
โอ้
มาทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่ใช่
กูมอนก็เต็มเลย
เฮ้ย
กู
กากอยอืม โอ้กูโดดสูงเท่ากากอยเลยเหรอมาดิ
เออกูอยู่ไอ้ดาว
เอ้ย
ฆ่ามันดิฆ่ากากอยดิ
นี่เลย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยนักดาบ
นี่เลย
นี่ทำไม
พยันตี
ไอ้โว้ตรงมึงมีมอนเกิดบ้างไหมเนี่ยเกิดตรงกูหมดเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกูเพิ่งตีบอสตายสามตัวมึงอย่าให้มันเกิดตรงกูเหอะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่มีอะไรแล้วมันตายหมดแล้ว
มอนเกิดเต็มเลย
โอ้แล้วกูต้องกลับมาที่แทนบอสตรงนู้นในนะเพื่อเอา perk อะ <laughs> กูไม่เปิดเสาอะ กูวิ่งสักไกลเลย อ่ะมาร์คมาดิมาร์คอ่ะเงิน 500 บาทของมึง
อ๋อสาวตรงนู้นคือสาวของมึงเหรอเนี่ย อืมขอบคุณ
เอาไป500 บาท
รวยขนาดนั้นเลย
เออแต่ ดาบน้องเท่ดีนี่
ได้แต่การตีบอสแน่นอนดาบกูสวยใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่สวยขนาดนี้กูคงตีบอสไม่ตายอ่ะ
อุ้ย 700เปิดกล่องได้อีก เฮ้ยกล่องนี้ทำไมราคามันแพงจัง Lumberjack
ลูกหมาคิดชอบ
damage result
โอ้ยไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
อะไร Not Hammer
มาแล้วครับ ซ่อมเรือแล้วครับ
มีอาหารแอปเปิลพายอ๋อทำแอปเปิลพายได้เหรอใช้แป้งกับแอปเปิลแค่เหรอ
กูเปิด perk ไว้ตรงไหนวะเนี่ย แอปเปิลพายทำไง
คุณตาลทำ
โอ้โหกูตีบอสสามตัวเพื่อกูได้ไอ้ยาโง่ๆนี่อันเดียวเลยนะ
ใช้แป้ง ยาอะไรวะ
ไอ้ยาเพิ่มเลือดอ่ะ
ไม่ดีเหรอ
เออแกเพิ่มเลือด10อ่ะกูยังได้ของแรไม่ใช่ของโง่ๆอย่างเงี้ยมาตีบอสอ่ะ กูตั้งแต่ว่าครับเกาะก่อนแล้วนะ
ใช้แป้งแอปเปิลใช้แป้งใช้แอปเปิลทำพายอะ แล้วก็อันนี้
เดี๋ยวไปหาแร่สีชมพูก่อนนะเอาเชือกยังไม่ใช้ทิ้งแม่งเลยเอ้ยเชือกเปิดได้ใช้เก็บไว้
เออผมนี่แอปเปิลพายอร่อย
โอ้ตรงไงแร่สีชมพูเจอแล้ว มาร์คตีบอยตี ตีบอยไหม
โอ๊ตขุดดาโอนไปเลยดาโอประมาณ30อัน
มาดิ ตรงไหนอะ
อะไรนะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นอะไรอะน้องหรือต้อง
ดาโอ 30 อัน
ก็
เสี่ยงเอา
แป๊บนึง เดี๋ยวคราฟให้เดี๋ยวกูทำที่ขุดก่อนมาร์คลองกดเปิดดิ หมา
กดเลยอี
โอเคยังไม่ดวงซวยแบบกูเปิดได้เจมบอส
เฮ้ยอะไร
ตากูเปิดมั่ง ไอ้เหี้ยกากอย แล้วกูตีไงเนี่ย
มันก็โดดตีมันดิ
โดดตีไง
โดดฟัน ผมกูก็โดดตีมันเนี่ย
มึงโดนสูงกันน่ะ
พวกกูนักดาบอยู่แล้วไอ้น้อง
พี่ไม่ใช่นักดาบ
เยอะเกินไปแล้ว
พี่ เป็นนักฆ่า
มาว่าเดี๋ยวช่วยวะ อือ
ไม่ต้องไม่ต้องน้อง
เวียนหัววะกูโดนกา
สบาย
โอ้ยลักกี้
กอยตี
ได้ที่อะไร
ลักกี้ ทำให้ดวงดี
เพื่ออะไรอ่ะ
เวลาเปิดกล่องมันจะดวงดีได้ของแรง ไม่ได้เสื้อแจ็คเก็ตอะเวลาเลือดน้อยมันตีเร็วอะ
น่าช่วยขุด พี่ช่วยขุดได้นะแต่ว่าพี่ไม่มี
แล้วมันจะพูดพี่เหี้ยเลย
ก็แค่บอกว่าช่วยได้นะ
อืมลืมไปว่าเป็นนักธนูไว้
กูบีม
เดี๋ยวกูจะเอาไปคาบเกาะให้หมดเลยสัตว์
เอง ลืมไปว่าเป็นนักธนู
โอ้ยแรงสีฟูเยอะดีดีว่า
มันกากอยบอลนี่หว่า
จับไปหมด
ตัวคนใหญ่ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
โดดเยอะอยู่ โอ้ย130 บาทเลยเหรอของมันแพงขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย
มันกากอยบอล
โหเฮีย
ไม่ได้เงินโคตรเยอะเลยอะเป็นร้อยเลยสู้
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียบาร์กโดด <laughs> โดดไม่พักเลย
เขาฝึกกล้ามเนื้อน้อง
เอเนจีเยอะ
เอ้ยแถวนี้เอ้ยตรงกูมีเสาอีกเดียวเดี๋ยวกูไปเปิดเสาเล่นดีกว่า
ตรงไหนวะไปด้วยดิ
เอาบอลออกมา
กูต้องการ perk อะอยากได้ perk เพิ่ม
อยากได้ตังค์แต่พี่อยากได้ตังค์
มึงก็ตังเป็นเลข perk เหมือนกันมึงจะตังมาทำอะไรฮะ
ก็ไปเปิดกล่องนะ
เดี๋ยวเอาทองด้วยเลขทอง
บรอกโคลี
โอ้ยตีแล้วกระตุกทีนึง
กล่องนี้ราคาเท่าไหร่ 40 บาทเหรอเปิดแค่เปิดแค่ peanut butter นี่มันเราทำอะไรวะ
อะไร
อ๋อบวก stamina นี่ไงกูเลยโดดได้บ่อยไง
โอ้ยกล่องฟรีตรงนั้นไปเอากล่องฟรีก่อน
40 บาท
โอ้ยได้ไนกี้กูได้ไนกี้ว่ะ
คนเร็วดักออก
มึงก็ไปขุดส
ใช่โอ้หายไปิไหนแล้ว
เผื่อไม่ว่าง
ไอ้ที่มันเป็น
โอ้ย
สีสีนี่คืออะไรวะใน map อะโอ๊ต
อะไรโอ้ยโอ้ยโอ้โห
แล้วไม้สีเทาคือไหน ไฟบูทไฟบูทคือไม้ไหน
ไม้สีเทาก็โอ๊กธรรมดามั้ง
ไฟบูทนะ
ไม่รู้สิลองเปิดดูกูเพิ่งตีมอนไป
โอ๊ตมึงอยู่ไหนอ่ะ
กูชอบจังเลยกูดีดาบเลือด4 อันเลยกูตีแป๊บเดียวเลือดเต็มเลย แต่ตอนนี้ขาดเลือดให้เยอะ
อ๋อน้องอยู่นี่เหรอ
ไป
พี่ไม่มีตังค์แล้วขอตังค์หน่อยดิ
ไอ้เหี้ยดี
โอ้ยเลือดกระโปง
เอาเกาะดีกว่าไปคราฟเกาะดีกว่ามาก
เลือดในเกาะ
มืดแล้ว
หมดแล้วยังอยู่ที่เดิม
ตีมอนเลย ตีรอเลย เทพทอ เฉาะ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  นี่
แล้วดาบกูยังเป็นดาบกระจอกง่อยๆอยู่เลยอ่ะ
นี่ นี่นี่ ด้วยดาบ lightsaber ของกูแล้วแข็งแกร่งที่สุด อืออืออือ
โอ้ยอืมอืมโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
อือมากมากจะตายแล้วมากหนีไปมาก
แดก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 มีอะไรก็แดก
ไม่มีเปิ้ลดูดเลือดเลยไงอ่ะ ไม่มีดาบดูดเลือด
ไม่มี แต่ดูเลือดอะไรอ่ะมันคิดว่าพี่มีอะไรดีกว่า
อืม
พี่ยังใช้ดาบทู่ๆอยู่เลยนะดาบทู่ๆเวลหนึ่งเนี่ย
อืมอืม อือ โอ้ยกากรบินสูงไปไหนวะ
เออไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
เออตาย อือ
อ๋อ
อืออือ นี่นี่เจี๊ยะเจี๊ยะ
โกเลมอยู่ที่
เหลาให้หมดเลยอือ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 
มันไม่ใช่โกเลมไหม
อือ อืออืออือ ตัวกูเนี่ยซากศพเนี่ย
โกเลมเต็ม
อือ
หมดยังวะ
เลย
อือ นี่โอ้แข็งแกร่งจริงเลย
โอ้ยตัวไฟอีกแล้วสู้ไง มาตัวไฟกับโกเลม
เฮ้ยกากรเกิด
ของของเก็บของเก็บของ
บินเลยอือ เดี๋ยวตัดคอเลยมาร์คเดี๋ยวตัดคอมัน อือ
อืมอืม
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยอย่าบินสูงดิ
อือ อืมโอ้โห เอามาตายจริงเลยพวกกู
โอ้ยมวย
ตีกูตีสองทีเลือดเต็มเลยไอ้เหี้ย
กูตีทีละเจ็ดละแปดนะฮะขอดาบ ขอดาบดีๆหน่อยดิกูตีทีละเจ็ดทีละแปดเนี่ย
กูตี200กว่า โอ้ยทอ ทอได้ที่สอง
อุ้ย โอ้เลือดในกล่องเท่าไหร่ล่ะ
อ่า